การคุมอาหารของเราดีหรือไม่ให้ดูที่สัญญาณเตือนของร่างกายเหล่านี้นะครับโอเคหลายคนมากเลยนะครับที่พอจะอยู่ในรูปของการปั้นหุ่นแล้วก็เลือกวิธีการคุมอาหารที่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับตัวเราเองไม่ match กับไลฟ์สไตล์ชีวิตของเราอย่างเงี้ยครับมันก็เลยอาจจะทำให้เราไม่เห็นผลลัพธ์ในเรื่องของการคุมอาหารเลยหรืออาจจะเห็นในทางที่ตรงข้ามด้วยซ้ำมีอะไรบ้างที่มันเป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกมาเลยนะครับ1อย่างแรกเลยครับก็คือจะมีผลในเรื่องของความสุขในการใช้ชีวิต ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนหนึ่งที่แบบอย่างผมยกตัวอย่างตัวผมแล้วกันผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีไลฟ์สไตล์ชีวิตค่อนข้างกินถี่นะครับคือกินตลอดทั้งวันน่ะแต่คราวนี้พออยู่ช่วงหนึ่งที่ผมไปคุมอาหารแบบ IF นะครับมันก็เลยทำให้ผมค่อนข้างเครียดไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตเลยมันเหมือนกับว่าผมก็ทำสูตรมาตรฐานนะ8/16 8 ชั่วโมงที่ผมกินได้ผมก็ happy ดีแต่16 ชั่วโมงที่ผมกินไม่ได้ผมเครียดมากครับแล้วมันก็ทำให้ผมโหยรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตเลยอยากกินแต่ก็กินไม่ได้ทรมานตัวเองแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่อันนี้ marking ไว้ก่อนนะว่าไม่ได้บอกว่า IF ไม่ดีนะแต่มันแค่ไม่เหมาะกับผมตอนนี้วิธีการที่ผมเลือกก็เลยจะเป็นการคุมอาหารแบบกินถี่ๆกินหลายมื้อหน่อยประมาณ 4-5 มื้อต่อวันแต่ผมสามารถควบคุมในเรื่องของสัดส่วนอาหารได้ดีมากๆแล้วมันก็ match จนทำให้ผมเห็นผลลัพธ์ได้เหมือนกันโอเคไหมครับกับข้อ2เลยครับสัญญาณเตือนที่จะมาในรูปแบบของผลลัพธ์ที่มาแบบ ผลลัพธ์ไม่ดีหรือผลลัพธ์ที่ไปในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าเราเลือกวิธีการคุมอาหารที่ดีและถูกต้องผลลัพธ์ดีมันต้องเกิดจริงป่ะอย่างเช่นผอมลงสัดส่วนดีขึ้นหรืออะไรต่อมีอะไรแต่ถ้าเกิดว่าผลลัพธ์มันมาแย่ลงเนี่ยนั่นแปลว่ามันไม่โอเคแล้วอย่างตอนที่ผมทำผมก็รู้นะว่าเพราะผมทำวิธีการที่มันไม่ใช่มันก็เลยทำให้ผมแบบโอ้โหเครียดแล้วก็แบบไม่มีความสุขมันก็เลยสั่งสมมาเป็นอะไรบางอย่างผมจะเห็นแบบเหมือนกับเป็นห่วงยางที่มาพอกอยู่ใต้สะดืออย่างเงี้ยทุกครั้งที่ผมทำ IF เลยนะในชีวิตผมทำอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งนี่แหละและเป็นทุกครั้งเลยเพราะผมรู้ตัวว่าผมเครียดนะครับแล้วมันก็บังเกิดสิ่งเหล่านี้มามันเป็นเอฟเฟกต์มาอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยเห็นผลลัพธ์แย่ลงไอ้อย่างเงี้ยเป็นอีกหนึ่งสัญญาณกับสัญญาณข้อที่3เลยครับก็คือจะเป็นสัญญาณเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพทั้งหลาย <laughs> เช่นบางคนคุมอาหารไปคุมอาหารมาแล้วแบบอ่อนเปลี้ยเพลียแรง คุมไปคุมมาผมร่วงคุมไปคุมมาแบบว่าออกกำลังกายไม่ได้คุมไปคุมมาแล้วก็ป่วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมาหมดเลยดังนั้นถ้าเกิดว่า3สัญญาณนี้ที่เราเจออยู่แนะนำเลยนะครับว่าให้เปิดใจที่จะเปลี่ยนวิธีการคุมอาหารใหม่แก่นหลักของการคุมอาหารคือกินให้ครบทั้ง5หมู่ในสัดส่วนตามที่ร่างกายเราต้องการแต่ไลฟ์สไตล์ชีวิตเรากินแบบไหนเรากินแบบนั้นไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนไปในทางที่ hardcore หรือว่าเปลี่ยนไปในทางที่ไม่เหมาะกับตัวเราโอเคไหมครับถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้เราจะได้ไปเลือกวิธีการที่ดีกันสมัยลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ